ถูกไล่ออก ยังมีสิทธิ์ได้เงินชราภาพจากประกันสังคมอยู่ไหม สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดี มีคำถามจากคุณผู้ชมถามเข้ามาหลายคนแล้วนะครับ ว่าถูกไล่ออกหรือว่าถูกให้ออกเนื่องจากมีความผิดร้ายแรง ยังมีสิทธิ์ได้เงินชราภาพจากประกันสังคมอยู่ไหม เนื่องจากว่าผู้ถามเนี่ยก็ไปเห็นกรณีของคนที่ไปใช้สิทธิ์ว่างงาน ก็มีบางคนนะครับ ถูกให้ออกเนื่องจากมีความผิด พอไปใช้สิทธิ์ว่างงาน ก็สรุปว่าใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับ ก็เลยทำให้คนที่ รอรับเงินชราภาพเนี่ยยังไม่ได้ตกงานนะครับ ก็เลยเป็นกังวลไปว่าอ้าวเงินว่างงาน พอออกจากงานเพราะว่ามีความผิดเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ แล้วเงินชราภาพจะเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อให้คลายความกังวลตรงนั้น ผมก็เลยทำคำถามคำตอบมาให้นะครับคำถามที่ถามว่ายังจะมีสิทธิ์ได้อยู่ไหมนะครับ ก็ตอบสั้นๆเลยนะครับว่าได้ครับ ที่ได้เนี่ยเนื่องจากว่าเงื่อนไขของเงินชราภาพนั้น ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเหมือนกับ ของกรณีว่างงานนะครับ ของกรณีว่างงานเนี่ยต้องไปดูกันอีกนะครับว่า ถูกให้ออกเนื่องจากอะไรนะครับ เป็นการเลิกจ้างก็จะได้อีกแบบนึงนะครับ เป็นการลาออกก็ได้อีกอัตราหนึ่งนะครับ หรือว่า เป็นการกระทำความผิดร้ายแรง อันนี้ก็คือไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ แต่สำหรับของชราภาพเขาดูแค่ว่าความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง แล้วก็อายุไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์แค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครถูกไล่ออกจะถูกไล่ออกตอนอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ สิทธิ์ตรงนี้ของเราก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ หรือบางคนถูกไล่ออกตอนอายุถึงเกณฑ์แล้วนะครับ ก็ไปรับเงินชราภาพได้นะครับ ไหนๆก็ทำเป็นคลิปแล้วนะครับ ผมจะตอบแค่ว่าได้อย่างเดียวเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะครับ ผมก็เลยขอยกสาเหตุอื่นๆขึ้นมาด้วยเผื่อว่าจะมีคนสงสัยไปถึงสาเหตุอื่นๆด้วยนะครับ ว่าสาเหตุอื่นที่นอกเหนือจากไล่ออกล่ะ ยังได้อยู่ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกสาเหตุนะครับ ในเจ็ดสาเหตุนี้ ไม่ได้ทำให้สิทธิ์ในเงินชราภาพนั้นหายไปไหนนะครับ แม้แต่ข้อหกเนี่ยครับ ข้อที่บอกว่าตายเนี่ยครับ ไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วนะครับ สิทธิ์ในเงินชราภาพนั้นก็ยัง ไปตกเป็นของทายาทนะครับ จนกว่าจะไม่มีใครนู่นแหละครับ หาทายาทไม่ได้ไม่ได้ระบุไว้ให้ใคร เงินจึงจะตกเป็นของกองทุนนะครับ และเมื่อตกเป็นของกองทุนก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนท่านอื่นๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพัฒนากองทุนให้เจริญเติบโตขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังมีผู้ที่จะมีสิทธิ์รับอยู่แม้ว่าตายไปแล้วก็ยังมีสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ จะถูกออกด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้มีผลกระทบว่าจะได้หรือไม่ได้เงินชราภาพนะครับ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts ที่สัญลักษณ์ของช่องครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ